สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business King ธุรกิจขั้นเทพ รายการของเรานะคะมีภารกิจหลักในการตามหานักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต้นแบบที่ถูกใจคนรุ่นใหม่มากที่สุด โดยในแต่ละสัปดาห์ค่ะทางรายการจะเชิญนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจำนวน สาม ท่าน เพื่อมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ตอบข้อซักถาม แต่จะมี Business King เพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะคะที่จะได้รับคะแนนโหวตสูงสุด แล้วก็กลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์ไป และสำหรับน้องๆนะคะผู้ที่จะมาคอยพูดคุยซักถามข้อสงสัยรวมทั้งโหวตให้กับ Business King ทั้ง สาม ท่าน ก็คือน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่าน้องๆ บี ยู Group ทั้ง สิบ คนค่ะแหมเรียกได้ว่าน้องๆกลุ่มนี้นะคะนอกจากจะหน้าตาดีสวยหล่อกันทุกคนแล้วก็ยังมีความสนใจในธุรกิจ เอส เอ็ม อี กันด้วยล่ะค่ะและสำหรับธุรกิจขั้นเทพประจำสัปดาห์นี้นะคะเป็นธุรกิจที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่รักความสวยความงามค่ะนั่นก็คือธุรกิจเครื่องประดับ handmade ค่ะ
การใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมเสื้อผ้าที่เราใส่ให้ดูดียิ่งขึ้น ซึ่งในปัจจุบันมีอยู่มากมาย ทั้งต่างหู สร้อย กำไล แหวน นาฬิกาข้อมือ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ อยากเท่หน่อยก็ใส่เครื่องหนังแบบคลาสสิก วันไหนอยากเป็นสาวหวานก็ใส่ข้อมือลูกปัดสีหวาน อยากเรียบๆก็ใส่เครื่องเงิน หากวันไหนออกงานสำคัญก็ใส่จิวเวลรี่หรือคริสตัลหรูหรา เครื่องประดับจึงเป็นสินค้าที่มักซื้อเก็บได้เรื่อยๆ และมีคู่แข่งในตลาดสูง ซึ่งการจะทำให้สินค้ายืนหยัดอยู่ในตลาดได้ ก็จะต้องเน้นสร้างสรรค์สินค้าให้มีความโดดเด่น มีจุดขาย อย่างเช่นธุรกิจของเราวันนี้ เป็นการสร้างสรรค์เครื่องประดับด้วยมือ ที่เรียกว่าเครื่องประดับ handmade Business King ของเราเป็นสาวสามแบบสามสไตล์ที่มาพร้อมกับเครื่องประดับของตนเอง ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีอุตสาหกรรม มีแต่ใจรักและดีไซน์ล้วนๆ มาพบกับการดีไซน์เครื่องประดับทำมือที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ซึ่งจะสวยเท่เก๋แค่ไหนนั้น มาเลือกดูเลือกช็อปไปด้วยกันได้เลยครับ
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักกับธุรกิจเครื่องประดับแบบ handmade กันไปแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะได้มาพบเจอกับ Business King ทั้ง สาม ท่านประจำสัปดาห์นี้กันละค่ะขอเริ่มจาก Business King ท่านแรกก่อนเลยค่ะสำหรับ Business King หมายเลขหนึ่งนะคะเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องประดับที่ทำมาจากอัญมณีแบบไม่เจียระไนค่ะขอต้อนรับคุณอีฟนะคะจาก Rock Me Jewelry ค่ะสวัสดีค่ะ และสำหรับ Business King หมายเลขสองของเรานะคะ เป็นสาวสวยเจ้าของร้านขายเครื่องประดับค่ะ ที่มีกิมมิคเก๋ๆว่า Made by Hand Made with Love Made for you ค่ะ ขอต้อนรับคุณปุ้ยจาก Motta Shop ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับ Business King ท่านสุดท้ายของเรานะคะ เป็นเจ้าของร้านขายนาฬิกาค่ะ แต่ไม่ใช่นาฬิกาธรรมดา เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ทำมาจากกะลามะพร้าวค่ะ ขอต้อนรับคุณซังจากกะลาแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะให้น้องๆ บี ยู Group ทั้ง สิบ คนได้ถามคำถาม Business King นะคะ ทั้ง สาม ท่าน ลองมาพูดคุยเกี่ยวกับจุดกำเนิดของธุรกิจกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเริ่มจาก Business King ท่านแรกเลย หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นยังไงมายังไงถึงมาจับธุรกิจ Rock Me Jewelry ได้ค่ะ
คือเริ่มจากตัวเองเป็นดีไซเนอร์จิวเวลรี่อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
คือเรียนจบด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เข้าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้เหมือนกับว่า เอ่อคือพอทำไปสักพักนึงเนี่ยก็อยากคือเริ่มคิดอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง ก็เลยเริ่มจากจุดที่เราชอบ
ค่ะ
คืองานเกี่ยวกับพวกธรรมชาติ
อืม
แล้วไอ้พวกอัญมณีอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้เจียระไนอะค่ะ
ค่ะ
คือเรามีความชอบส่วนตัว
อืม
เหมือนแบบมันมีความสวยของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นจิวเวลรี่แบบไม่เจียระไนอะคะ
คือเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าแบบเหมือนแบบถ้าพูดถึงจิวเวลรี่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะแบบว่าเอ้ยราคามันแพง แล้วก็แบบว่าคือถ้าคนที่หยิบต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องแบบรวยหรือไม่ก็อะไรใช
ค่ะ อืม พอมีรายได้เยอะหน่อ่ยค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้เหมือนเราอยากจะทำ จิวเวลรี่ที่รู้สึกว่าสวยด้วย แล้วก็ทุกคนสามารถหยิบมาใส่ได้
ค่ะนักศึกษาแบบนี้ก็สามารถซื้อหาได้
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องดีไซน์ด้วยค่ะ
แหม่น่าสนใจ
เพราะว่าเหมือนมันเป็น shape ธรรมชาติอยู่แล้ว เราแค่แบบว่า ดีไซน์ตัวเรือนให้มันเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สวยแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าถ้าเราซื้อเครื่องประดับไปหนึ่งชิ้นจะไม่ซ้ำใครแน่นอนเป็นชิ้นเดียวในโลก
ใช่ค่ะไม่ซ้ำ
ไม่ไม่โหลแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ร้านอยู่ที่ไหนคะ Rock Me Jewelry
มีที่สวนจตุจักรอะค่ะ
ค่ะ
โครงการสี่แล้วก็มีที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด
มีสองสาขาตอนนี้นะน้องๆอยากจะมีเครื่องประดับสวยๆใส่นะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าน้องๆ หนุ่มๆ จะซื้อให้แฟนอะไรแบบนี้ไปได้สองสาขาเลยนะคะ
ค่ะ
มาพูดกับ Business King ท่านที่สองกันบ้างค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงถึงมาจับธุรกิจที่ Motta Shop ได้ค่ะ
ค่ะก็เริ่มคล้ายๆกันนะคะก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันค่ะแรกๆก็ทำเองแบบเห็นนู่นเห็นนี่เห็นใน
ค่ะ
magazine หรือว่าในใน
ค่ะ
YouTube ในอะไรก็ทำแล้วก็ชอบก็เลยไปเรียนเพิ่มเป็น
อืม
งานที่แบบเหมือนร้อยคริสตัลอะค่ะ
ค่ะ
อพอเรียนเพิ่มปุ๊บก็เลยมาปรับกับ ที่เรามีความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับพวกหิน
ค่ะ
ค่ะก็เลยเอามารวมกับไอตัวคริสตัลที่เราไปเรียนมาแล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มมีมุกมีไม้มีอะไรแบบให้มันหลากหลาย mix มาเป็นสไตล์เรามากขึ้นก็คิดว่าเอ้ยน่าจะโอเคแล้วก็เริ่มจากแบบลงทุนไม่เยอะก็ฝากขายก่อน
ค่ะ
ค่ะก็กินให้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรไปค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะมอเตอร์ช็อป
ของตัวเอง อ่าก็จะมีจตุจักรค่ะแล้วก็จะมีอ่า Terminal ยี่สิบเอ็ดค่ะแล้วก็
อืมอยู่ใกล้กันเลย
ใกล้กันเลยค่ะร้านใกล้กัน
สองร้านเออ ใกล้กันนะ ถ้าไปต้องไปเยี่ยมทั้งสองร้านเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็เอเชียทีคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีออฟฟิศอยู่ที่เมืองทองธานีจะเป็นแหล่งที่แหล่งผลิตเลยของเราที่เราทำงานกัน
แหล่งผลิต แต่ทุกชิ้นนี่คือทำมือหมดเลย
ค่ะเป็นงานทำมือ
ตามสโลแกนเลย made by hand made with love made for you นี่เก๋ไก๋มากๆนะคะ
ใช่ ค่ะใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดน้องๆสนใจไปเยี่ยมพี่ปุ้ยได้เนาะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะมาถึง
ค่ะ
Business King ท่านสุดท้ายค่ะคุณสังขาเป็นยังไงมายังไงมาจับธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับกะลา ได้กะลามะพร้าวมันกลายเป็นเครื่องประดับได้ยังไงคะ
ก็คงจะเหมือนกับ Business King ท่านอื่นนะคะก็คือว่าต้องมีความฝันว่าอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นพนักงานก่อนเหมือนกัน แล้วก็พอเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้
ค่ะ
แล้วก็พอที่จะขาแข็งนิดนึง ก็เลยเริ่มที่จะทำธุรกิจของตัวเองนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
ก็เลยในใจเนี่ยเป็นคนชอบนาฬิกาอยู่แล้ว ก็หาข้อมูลเพิ่มเติม หาความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็มาเจอว่าถ้าเรามีการเหมือน add value ขึ้นไปในส่วนของนาฬิกาที่ไม่ใช่นาฬิกาแฟชั่นทั่วไปเป็นนาฬิกา handmade หรือว่ามีจุดขายเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเราจะมีน่าจะมีแนวทางหรือมีจุดยืนที่ดี
อืม
ก็เลยเริ่มเบนความสนใจมาทำนาฬิกาค่ะ
ค่ะแล้วทำไมมันต้องเป็นกะลามะพร้าวคะทำไมไม่เป็นนาฬิกาประเภทอื่นๆลูกโป่งลูกปัดอะไรแบบนี้
ก็ค่ะ ค่ะจริงๆก็คือเราลองมาทุกอย่างแล้วก็พอพบว่าการที่เราช่วงนี้เป็นเทรนด์ของ eco นะคะ
ค่ะ
รักโลกร้อนด้วยแล้วก็เรื่องของการใช้สิ่งรักษาสิ่งแวดล้อมเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่ามันเป็น point ที่น่าจะมาบวกกับผลิตภัณฑ์ของเราได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่นำตัวนี้มาใช้ค่ะ
ค่ะ สวยด้วยได้ประโยชน์ด้วยรักโลกด้วยใส่แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจนะโอ้ฉันรักโลกขึ้นมาทันทีเลยแบบนี้สวยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
Business King ทั้ง สาม ท่านนะคะมีจุดกำเนิดคล้ายคลึงกันเลยค่ะคือเริ่มต้นจากเป็นพนักงานออฟฟิศก่อนนะคะไปไปมาๆค่ะเริ่มขยับขยายทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะต่อไปนะคะน้องๆ บี ยู Group ค่ะจะทำการถามคำถาม Business King ทั้ง สาม ท่านนะคะจำนวน สิบ ข้อด้วยกันโดย Business King แต่ละท่านค่ะจะมีเวลาในการตอบคำถามเพียงแค่ข้อละ หกสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะและเมื่อคำถามครบทั้ง สิบ ข้อแล้วนะคะจะมีการรวบรวมคะแนนผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดค่ะจะกลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้ไปค่ะเอาละน้องๆ บี ยู Group พร้อมถามคำถามข้อแรกแล้วหรือยังพร้อมแล้วนะถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่หนึ่งค่ะคำถามข้อที่หนึ่งค่ะใครคะเชิญค่ะ
หนูชื่อเบนนะคะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์ปีสามค่ะ ขอเลือกถามพี่ซังมาจากกาลาแลนด์ก่อนเลยนะคะ ว่าอย่างหนูเนี่ยเวลาไปซื้ออะไรเขาก็จะมีบริการหลังการขายว่าเขาจะรับประกันว่าหนึ่งปีนะสามปีห้าปีแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ธุรกิจของพี่เนี่ยมีไหม แล้วก็พี่คาดว่าสินค้าของพี่อะค่ะ มีระยะการใช้งานยาวนานแค่ไหน ถ้าเจอลูกค้าอย่างหนูเนี่ยซุ่มซ่าม พี่จะเอ่อแนะนำยังไงว่าหนูควรดูแลรักษาสินค้าของพี่แบบนี้นะแบบนี้นะค่ะ
มีการรับประกันไหมถ้าเกิดพังขึ้นมาเคลมได้ไหมนะคะแล้วระยะการใช้งานของอุปกรณ์ของเราเครื่องประดับของเราแต่ละชิ้นใช้งานได้นานแค่ไหนนะคะน้องเบนถามคุณซังก่อนเลยหกสิบวินาทีเริ่ม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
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 แน่นอนนะคะทุกบริษัททุกธุรกิจเนี่ยจะแนะนำให้มีบริการหลังการขาย เพราะว่ามันเป็นหัวใจของการดูแลลูกค้านะคะทีนี้ด้วยความที่เรามีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
นาฬิกายี่ห้อกาลาแลนด์ของเราก็สามารถที่จะนำมาเคลมหรือว่าติได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อเราจะมี trick นิดนึงในการบอกลูกค้าเนื่องจากว่าสินค้าแต่ละตัวเรามีการออกแบบแต่ละรอบแต่ละรอบอยู่เสมอ เราก็เลยจะแนะนำลูกค้าว่าเก็บเป็นของสะสม หรือว่าล็อตนี้หมดไปเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะมีแบบกลับมาอีกครั้งเนี่ยไม่มีแล้วอะไรเงี้ยซึ่งลูกค้าก็เลยอาจจะเวลาถ้าหมุนว่าหมดหรือว่าทำชำรุดก็จะเก็บเป็นของที่ระลึกได้อย่างนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วโดยปกตินาฬิกาที่กาลาแลนด์นี่คือเรือนหนึ่งมันมันอยู่ได้นานประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะอายุการใช้งานอย่างที่แจ้งก็คือถ้าไม่โดนน้ำหรืออะไรเนี่ยอยู่ได้เป็นปีอะค่ะหรือหกเดือนแล้วแต่เพราะว่าเราใช้ถ่านทั่วไปนะคะซึ่งลูกค้าสามารถที่จะไปเปลี่ยนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยใส่ได้สวยด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
รักโลกอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
นะคะเอาแล้วน้องเบนซ์ค่ะเหลืออีกสองท่าน
เลือกอ่าพี่ปุ้ยจาก
ถามคุณถามคุณปุ้ยนะคะคุณปุ้ยค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
มาต้าช็อปค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นจุดขายของทางร้านเลยนะคะเรื่องที่แบบรับดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยเพราะว่า สินค้าของที่ร้านเนี่ยคือเราทำเองเราซ่อมได้อยู่แล้วแล้วก็ มันจะเป็นระบบของทางร้านเลยก็คือถ้าลูกค้าเอาไปใช้มีปัญหาเช่นหลุดขาดลูกกระชากดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาซ่อมที่ร้านแล้วก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกเลยมาจากสาขาไหนเสียเพราะอะไรนู่นนี่ค่ะก็เป็นระบบเลยเพราะว่าค่ะก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันแล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานจริงๆแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงาน handmade อะเนาะมันก็จะมีอย่างที่บอกอะมีหลุดมีขาดแต่ว่ามันซ่อมได้คือจริงๆของที่ร้านซ่อมฟรีเกือบหมดค่ะ
ยินดีดูแลสินค้าเลยนะคะแล้วตัว่ลูกค้านี่ดูแลไหมคะเห็นน้องๆหนุ่มๆสนใจอยากจะไปเป็นลูกค้าอย่างนี้ดูแลลูกค้าด้วยไหมคะ
ค่ะยินดีดูแลใช อ่ะ ก็ได้ค่ะถ้ามาซื้อสินค้าให้แฟนก็ดูแลได้ค่ะ
ได้ด้วย แต่ต้องซื้อเริ่มจากซื้อสินค้าก่อนคุณปุ้ยบอกต้องซื้อก่อนไม่ใช่อยู่ดีเดินไปทะเลอะทะล่าพี่ดูแลผมด้วยอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าซื้อปุ๊บดูแลเต็มที่เลย
ดูแลเต็มที่แม่น่ารักมากๆนะแม่ค้าน่ารักแบบนี้เริ่มอยากไปซื้อแล้วยัง
ค่ะ
อยากซื้อแล้วนะคะแต่มั่นใจได้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าของเราไปที่มอต้าช็อปเนี่ยซ่อมได้แน่นอน
ซ่อมได้ค่ะ
นะคะมาถึงท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณอีฟค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
เพราะว่าเครื่องประดับของของเราเนี่ยมันมีเออมันทำมาจากโลหะใช่ไหมคะ <coughs> อายุการใช้งานเนี่ยก็
ค่ะ
ตลอดไป
อืมเรียกได้ว่าตลอดชีวิตล่ะ
<laughs> คือเหมือนว่า คือเอ่อวิธีเอ่อเวลาที่เราบริการหลังการขายใช่ไหมคะก็ คืองานเครื่องประดับเราเป็นทองเหลืองแล้วก็จะชุบคือใช้วิธีการชุบชุบทองทิงโกชุบโรเดียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอใส่ไปเนี่ยมันก็ต้องมีหมองถ้าเวลาโดนอากาศโดนเหงื่อค่ะมีหมองคือเราก็จะรับชุบตลอดอะค่ะคือว่าเอ้ยถ้ามันดำจนลูกค้าแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วมันไม่เงาสวยเหมือนเดิมแล้วก็เอามาที่เราเราก็จะชุบให้ใหม่ค่ะตลอดอายุการใช้งานใช่ค่ะ
ค่ะ เอามาขัดให้ มาชุบให้
แล้วก็หรือว่า อาจจะมีพลอยหลุดบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันเป็น handmade ใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
จะซ่อมให้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะใช่
ซ่อมให้ยินดีซ่อมให้ นะคะเอาละค่ะทั้งสามท่านนะคะ Business King ทั้งสามท่านมีบริการหลังการขายดีมากๆเลยค่ะรับรองได้ว่าถ้าเกิดซื้อไปมีปัญหานะคะเอามาเคลมเอามาแก้ไขได้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะผ่านไปแล้วค่ะคำถามข้อที่หนึ่งน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สองค่ะ ข้อสองค่ะใครจะถามเอ่ย เชิญค่ะ
ครับผมชื่อฟิลนะครับเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ปีสี่ครับอย่างที่บอกปีสี่แล้วบางทีผมก็มีมีมีเพื่อน มีเพื่อนครับบางคน
เพิ่งจะเริ่มมีเพื่อนตอนปีสี่
ใช่ <chuckles> ครับมีมีนานแล้วครับอาจารย์แต่ก็แบบมีเพื่อนออกไปทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ผมก็เลยแบบเริ่มอยากจะมีธุรกิจตัวเอง
อืม
อย่างเพื่อนผมงี้ไป อย่างพี่เขาเจาะตลาดกันที่จตุจักรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อนผมนี่เจาะนี่เลยเยาวราชเลย
อืม
ทำธุรกิจเจวเวลรี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าสองเดือนช่วงเดือนแรกสองเดือนอะไรนี้ก็ยังแบบว่าไม่ค่อยนะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ครับสามเดือนสี่เดือนผ่านไปก็แบบ
ยังไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่
ก็ขายดีกว่าเดิม
ก็ ใช่ถูไถถูไถอยู่ช่วงนี้เดือนนี้ห้าเดือนนี้หกเนี่ยครับเริ่มแบบอืม
ได้กำไรเยอะเลยทีนี้
เจ๊งเลยครับเลิกทำแล้วไม่ทำแล้วครับผม
เจ๊งแล้ว เราจะเล่าทำไมจะเล่ามาเป็นประสบการณ์
ทำไม่
case study ทำไมเนี่ย
ทำไม่ได้ ครับอันนี้จริงๆละอ่าครับผมตอนนี้ผมก็แบบอ่าเริ่มปีสี่แล้วบางทีก็แบบอาจจะมีตัวเลือกอยากทำธุรกิจเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
ถ้าเกิดผมแบบมีเงินเก็บแค่แบบว่าวันละแปดสิบบาทเองเงี้ยครับแบบว่าก็อาจจะแบบ
อืม งบน้อย
ใช่ครับเก็บหอมรอมริบได้จากที่แม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อผมว่าแล้วผมจะ ไปรอดไหมครับถ้าเกิดผมจะเริ่มทำธุรกิจแบบนี้แล้วก็ เงินตั้งต้นนะครับของพี่อะครับหรือเงินทุนตั้งแต่แรกเงี้ยมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ต้องมีสตังค์งบเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ถึงจะสามารถเปิดธุรกิจเครื่องประดับ
ใช่ครับ
handmade ได้
ครับผม
นะคะน้องฟิวอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนท่านแรก
อยากจะถามพี่อีฟครับ
ถามคุณอีฟก่อนนะคะอีฟค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างของน้องแปดสิบบาทใช่ไหมคะ
เออมีวันละแปดสิบวันละแปดสิบใช่ไหม วันละแปดสิบบาท
จริงๆคิดว่าสามารถทำได้นะคะเพราะว่าพี่คิดว่ามันเกี่ยวกับเป็นเรื่องดีไซน์ของเรามากกว่าเพราะว่าอย่าง มีเพื่อนพี่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือวัสดุที่เขาใช้ทำจิวเวลรี่เนี่ยคือไม่ได้เป็นราคาแพงเลยค่ะเป็นแค่แบบฝาน้ำอัดลม
ค่ะ
อืมซึ่งแบบเขาสามารถขายได้อย่างเงี้ย คือเหมือนเขาเขาขายดีไซน์ค่ะแล้วก็ยิ่งปัจจุบันเนี้ยค่ะแบบว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยเหมือนแบบเราแทบจะไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องไปเช่าร้านค่ะ
เรื่องแบบหน้าร้านหรืออะไรเลย อ่าพี่คิดว่าทำได้ถ้าเกิดว่าน้องชอบแล้วก็แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเงี้ยค่ะถ้าถ้าถามถึงต้นทุนของพี่เนี่ยก็ถ้าถ้าถ้าเริ่มแรกเลยเนี่ยคือปกติอยู่แล้วมันก็ต้องแบบ เหมือนต้องใช้เงินหนักหน่อยเพราะว่ามันจะต้องเป็นเงินหมุนหมุนไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อาจจะเริ่มที่แบบเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่ไปได้แน่นอนนะคะถึงแม้จะไม่ค่อยมีงบเลยสองท่านค่ะน้องฟิว
ครับ
ถามคุณปุ้ยนะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะก็ อ่าสามารถเริ่มได้นะคะจากเงินเงินที่บอกวันละแปดสิบก็ไม่กินอะไรเลยเนาะก็จะได้วัน
ค่ะ เออ พี่ปุ้ยบอกว่าแปดสิบบาทห้ามซื้ออะไรกินเลยเก็บไปเรื่อยๆได้แน่
<laughs> ก็ อันนี้พูดเลยคือจริงๆอ่ะอย่างอย่างที่บอกถ้าทุนน้อยก็ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนึงเช่นอ่าต้องศึกษาต้องใช้
ค่ะ
ใช้จินตนาการเยอะหน่อยเพื่อที่จะแบบพัฒนาของที่จากทุนน้อยให้มันดูแบบ
ค่ะเพิ่มมูลค่าให้มันค่ะ
ให้มันดูอลังให้มันดูมีมีมูลค่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่พี่เริ่มอ่ะก็เริ่มจากการฝากขายฝากขายเนี่ยไม่มี ไม่มีต้นทุนหน้าร้านไม่มีต้นทุนอะไรเลยก็คือแบบอ่าสมมติเราทำของขึ้นมาปุ๊บเรามองว่าเอ๊ะร้านประมาณไหนที่
ค่ะ
match กับของเราแล้วก็อาศัยความ หน้าหน้าด้าน
ความกล้าของเราเออพูดเก่งหน่อยไปขอเขา
ค่ะ เก่งหน่อยพูดเข้าไปเสนอสินค้าคือแบบว่า จริงๆเจ้าของร้านเนี่ยเขามีร้านอยู่แล้วเขาไม่เสียอะไรเลยนะคะแค่เขาอาจเขาได้ด้วยซ้ำขายได้เขาก็ได้ส่วนแบ่ง
ค่ะ เหลืออีกสิบห้าวินาทีค่ะ
ใช่ขายไม่ได้เขาก็คืนเราอะไรมาเนี่ยค่ะก็คือแล้วก็แบบพอฝากขายปุ๊บเราจะรู้ feedback ละว่าแบบของเราโอเคไม่โอเคเราก็จะต้องเฮ้ยถ้าโอเคเราก็พัฒนาต่อถ้าไม่โอเคเราก็ต้องเหนื่อยเข้าไปอีกก็ต้องแบบ
ค่ะ
ปรับปรุงให้มันแบบว่าเข้าถึงลูกค้าให้ได้นะคะ
ถ้าทุนน้อยเริ่มเล็กๆก่อนไปฝากขายก่อนคุณสมบัติของความกล้าที่จะฝากเหมือนเมื่อกี้ที่พี่ปุ้ยบอกน้องน่าจะมีเยอะอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นน่าน่าจะไปได้นะคะเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณซังค่ะมีเวลาหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ได้ครับ
ค่ะก็คือถ้าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีช่องทางทางการจำหน่ายสินค้ามากซึ่งทำให้เราอะประหยัดในส่วนของการเอ่อเช่าที่เลยนะคะทีนี้กลับมาในส่วนของต้นทุนสินค้าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสินค้าราคาไหน
ค่ะ อืม
นะคะถ้ามีแปดสิบบาทจะขายยางรัดผมสิบบาทก็ได้แล้วแต่หรือว่าเรามีทุนมากหน่อยเราก็เลือก
ก็ได้แล้ว
product ที่มีมูลค่ามากขึ้น
ค่ะ
นะคะหนึ่ง product ก็จะมีกำไรทำให้เรามีทุนหมุนเวียนเกิดขึ้นในอนาคตคือแปดสิบบาทเนี่ยทำได้อยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่พอก็ต้องกู้เอาอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่จะทำธุรกิจก็คือเราต้องรักมันนะคะเราก็ตั้งใจจริงๆแล้วก็
ค่ะ
ต้องรู้จักที่จะประหยัดด้วยแล้วว่าทุกๆอย่างเราต้องเก็บแล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายนะคะให้ให้ให้น้อยที่สุดทำกำไรให้มากที่สุดเมื่อนั้นเราก็จะมีกำไรอะค่ะซึ่งทำให้เรามีกำลังใจในการทำธุรกิจต่อไปได้
ค่ะ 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 นะคะเอาละค่ะผ่านไปแล้วคำถามข้อที่สองน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่สองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สามค่ะ ข้อสามค่ะใครจะเป็นคนถามเอ่ยเชิญค่ะ
ราศีใด
คนละรายการค่ะ
รายการเหรออ๋อ
แม่ผิดรายการตลอด
วันนี้นะฮะคือผมอยากทราบว่านะครับพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยวันนี้โอ้โหเอาเครื่องประดับมากันสวยมากเลยครับทุกคนเลยคือแฟนผมเนี่ยมีบุคลิกห้าวๆครับห้าวๆแบบน่ารักน่ารักหน่อยครับห้าวๆออกน่ารักหน่อยคือผมอยากจะถามพี่ทั้งสามคนนะครับว่าพี่มีวิธีเลือกแบบไหนครับให้เข้ากับบุคลิกของแฟนผมครับ
อยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนท่านแรกดีคะ
เอาพี่ปุ้ยก่อนละกันครับผม
ถามคุณปุ้ยคุณปุ้ยค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะก็เครื่องประดับของทางร้านเนี่ยจะมีหลายแบบเลยเพราะว่าของพี่จะเป็น mix จากวัตถุดิบหลายประเภทถ้าเป็นห้าวๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบแนวเชือกหนัง
อืม
โซ่แซ่ไม่ใช่
โซ่แส้กุญแจมื ชอบไหมอ่ะ
อุ้ยเทียนเธอนี่
ก็จะเป็นอ่าเป็นเชือกหนังเนาะแล้วก็แบบว่าอาจจะมีประดับด้วยวัตวัตถุดิบที่ทำจากทองเหลือง
อืม
แต่ว่าถ้ากลัวห้าวไปทองเหลืองอาจจะเป็นลายนกอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมีแอบหวานแต่ว่ามีความห้าวไว้ในในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหวานหน่อย ค่ะเออเหลืออีกสองท่านค่ะ
พี่อีฟก่อนแล้วกันครับ
ถามคุณอีฟนะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะทางร้านเนี่ยจริงเอ่อก็จะมีชุบหลายสีก็คืออาจจะเลือกเป็นชุบดำชุบ black rhodium อะค่ะ
อืมมีตัวอย่างไหมเอ่ยสักอันหนึ่ง
แล้วก็ มีค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยค่ะเป็นชุบสีดำแล้วก็เอ่ออาจจะเลือก
ค่ะ
ชนิดพลอยเนี่ยให้เข้ากับบุคลิกอาจจะเป็นขาวดำ
ค่ะ
แบบดู เท่ๆดูลุยๆหน่อยคือใส่ได้ทุกชุด เพราะว่า คือคิดภาพน้อยว่าอาจจะเป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนหรือเปล่าถ้าแบบดูอย่างนั้นค่ะก็คือจะใส่ง่ายๆ
ดูเข้มๆขึ้นมาหน่อย
ใช่ค่ะจะเป็นนินแล้วก็เป็นพลอยสีขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นสร้อยห้อยลงมาใส่ง่ายๆแล้วมีเป็นแหวนแบบ
รูปทรง
สูงๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นผู้หญิงหวานน้องจะมีแฟนมีกิ๊กอีกสักกี่คนคนหนึ่งหวานคนหนึ่งห้าวได้หมดพี่
เท่ๆหน่อย
ได้
อีฟหา
ใช่
สบาย
ให้ได้หมดสบายเลย
เดี๋ยวน้องก็เอามาชุบสีได้
เอามาชุบสีได้เปลี่ยนแฟนได้ด้วยฮะอ๋อเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนเครื่องประดับได้ด้วยแบบนี้นะคะเอาละเหลือท่านสุดท้ายค่ะคุณซังค่ะน้องแฟนห้าวมากเลยหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน ใช่ค่ะ
พี่ห้าวพอไหมคะน้อง
นี
<laughs> ห้าวพอพี่ก็ใส่ได้เนี่ยค่ะนี่ก็คือใช่ถ้าเกิดว่ายังดูห้าวเกินไปก็
่ แฟนห้าวเท่าพี่ซังไหม
มีในส่วนของที่เป็นรูปหัวใจอะค่ะก็นะคะแล้วก็มีสิบสีสิบคนก็ให้ได้อะค่ะค่ะ
นี่สิบคนก็ให้ได้
ใช่ค่ะค่ะ
ดูอย่างบุคลิกพี่ซังเป็นต้นก็ดูห้าวๆก็สามารถเลือกสีที่เหมาะได้เลย
ค่ะ กระโปรงก็ได้นะคะเห็นอย่างนี้ถ้าเกิดใส่กระโปรงก็ได้อยู่อะค่ะก็คือจะ
ได้
เราจะเหมือนเอ่อให้ลูกค้าทุกแบบได้นะคะแต่ว่าอาจจะออกราตรีไม่ได้อย่างเดียวเท่านั้นเอง
อืมค่ะแต่เหมาะกับหลาย
นะคะ
ครับผม
บุคลิกมั่นใจแน่นอนว่าแฟนจะมีเครื่องประดับสวยๆใส่ถึงแม้ว่าจะห้าวแค่ไหนก็ตาม
ใช่ โอ้สบายมากแล้วครับ
สบายมากเลยแฟนรักแฟนหลงนะเอาละผ่านไปแล้วข้อสามค่ะน้องๆบิวกรุ๊ปพร้อมโหวตไหม
อันนี้
ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่สามค่ะ
Business King. Business King.